สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานนะคะอยู่ที่ XCMG นะคะ by China Machine ที่นี่คือสาขาโคราชค่ะ แล้วแล้วแล้ววันนี้เรามีไกด์ด้วยนะคะ ไกด์ท้องถิ่น <laughs> วันนี้เราอยู่กับพี่เบียร์ค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่า
นี่ Panumas ครับ ก็ตอนนี้อยู่สาขาโคราชนะครับ โคราชก็อยู่ ติดถนนบายพาสนะครับ ขาเข้าตัวเมืองโคราช
นี่ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนาะ เรามองไปจะเห็นไทยวัสดุ มาไม่ยากค่ะ วันนี้พาทัวร์หน่อยสิคะ
อ๋อ นี่ก็ ก็เปิดมาอยู่ที่สาขาโคราชนะครับ ก็ตอนนี้สต็อกก็ก็มีค่อนข้างหลายคันอยู่นะครับ ถ้าตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัว สองหนึ่งห้าเนาะ ที่มีสต็อกพร้อมส่งเลย
นี่
ฝั่งนู้นก็
ด้านหลังก็มี
รออยู่นะครับ ด้านหลังก็มี
อ่า โอเค ไหนไปดูใกล้ๆ อันนี้สองหนึ่งห้า ถัดมา ถัดมาเป็นอะไรคะพี่ ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นรถบดเก้าล้อครับ ขนาดสิบหกตัน
นี่ มาดูตัวจริงกันได้
เป็นหน้าสี่หลังห้า ตัวนี้ก็ไว้บดยางมะตอยครับ ตามหลังรถปูยาง
อืม
ตอนนี้นานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่ง เพราะว่าใช้งานเฉพาะเฉพาะทางตอนที่ว่า ปูยางมะตอยคันนี้ก็ต้องบดให้มันเรียบครับ เป็นรถบดเก้าล้อ
อืม อ่า
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวยอดนิยมเลยครับ สองหนึ่งห้าสี่
ตัวนี้พี่เบียร์ไปส่งบ่อยเนาะ
ครับ ตัวนี้ไปส่งบ่อยครับ
อ่า
ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรถบดขนาดสิบตันครับ รุ่น รุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งคือ ล้อเรียบไม่มีแอร์ ตัวนี้ราคาก็ โอเคเลยครับ ล้อเรียบไม่มีแอร์ ตัวนี้ก็ตัวขายดีอีกตัวหนึ่งครับ ขนาดสิบตัน
ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เปลือกหนาม
อ่ะก็เอาหนามมาหุ้มครับ หนามมาหุ้มมันเป็นหนามสามเปลือก พอหุ้มหนามก็จะเป็นรถบดล้อหนาม ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งตัน
อ่า
ก็คือสิบเอ็ดตัน แต่ถอดหนามออกมันก็จะเป็นล้อเรียบ มันก็อยู่ที่สิบตันครับ
อืม รถบดก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถปรับออปชันต่างๆได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาโปร่งแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นห้องเก๋งติดแอร์ แล้วก็ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อเรียบมาก่อน แล้วเราก็ยังสามารถ ปรับโดยใส่ล้อหนามเข้าไปได้
ใส่น้ำ ครับ ก็จะมีสองรุ่นครับ รุ่นตัวนี้รุ่นสิบสองตัน สิบสองตันนี่
น้ำหนักก็เยอะขึ้นมาอีกหน่อย
ก็ส่วนใหญ่จะจะเป็นสเปคคนทางอย่างทางหลวงชั้นพิเศษอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้รุ่นตัวสิบสองตัน แต่ตัวสิบตันเนี่ยจะเป็นทางหลวงชนบทพวกหมู่บ้านอบตอะไรเงี้ย ซึ่งสเปคมันจะต่างกันราคาก็ต่างกันครับ อันนี้ก็สเปคเดียวกันครับ ล้อเรียบไม่มีแอร์ แต่ว่าเป็นตัวสิบสองตัน
นี่ อ่า จอดคู่กันนี่มองด้านหน้าเหมือนกันเลยเหมือนฝาแฝดเลย
ครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ จะเป็นรถขุดขนาด สิบสี่ ตันเนาะจะเป็นรุ่นล้อยาง รุ่นล้อยางตัวนี้ ก็มันสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ ไม่ต้องขี่หลังเทรลเลอร์เคลื่อนย้ายตัวเองได้เหมาะสำหรับ ในการซ่อมแซมพื้นผิวถนนทำงานบนถนนเป็นผู้ช่วยช่างต่างๆเช่นยกท่อส่งอุปกรณ์ความคล่องตัวสูงครับตัวนี้
อื
แต่ว่าก็จะไม่ได้เห็นบ่อยเท่าไหร่เพราะว่า
ม
ราคามันค่อนข้างที่จะ แพงกว่าล้อแท็กนิดหน่อยเพราะว่ามันมีระบบเกียร์ระบบ สามารถวิ่งด้วยตัวเองได้ครับ แต่ตัวนี้ option เต็มนะครับเนี่ย เวลาจอดอยู่ทำงานเนี่ยมันจะมีขาค้ำยัน หน้าหลัง ทำให้เกิดการ balance ในการขุดดินครับ ตัวนี้พร้อมมา option ใบมีดหลัง กับขาค้ำยันทางด้านหน้า
ตัวที่เราเห็นน้ำหนักกี่ตันคะ รุ่น หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู บี นี้
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบห้าตันครับ
สิบห้าตัน
ก็ body ก็ ไซส์เท่ากับหนึ่งสามห้าแล้วครับ
อ๋อ แต่ว่าเปลี่ยนจากล้อแทร็กนะคะ มาเป็นล้อยาง
อ่า ล้อยาง มันสามารถทำงานได้หลากหลายเคลื่อนย้ายตัวเองสะดวกทำงานสะดวก แล้วก็วิ่งบนผิวถนนเนี่ย ผิวถนนมันไม่เสียหาย
อืม
อันนี้อุปกรณ์มาครบครับมีลายไฟซิ่งมีขาค้ำยันครบหน้าหลัง อันนี้ก็มีสต็อกอยู่นะครับที่วังน้อยกับที่โคราชนะครับ
ก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเนาะแวะเวียนเข้ามาดู เราก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับมีเซลล์อยู่ประจำเลยนะครับที่ศูนย์สาขาโคราชนี่แหละครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรถ ถ้าในวงการที่ใช้อยู่เขาเรียกรถรถ breakdown ก็คือจะเป็น รถบด ล้อหน้าเหล็กล้อหลังเหล็กตัวนี้ขนาด ตัวนี้จะเป็นรุ่นขนาดสิบตันครับ
สิบตันนะคะ
อ่ารุ่นสิบตัน ก็ทำงานเฉพาะทางเหมือนกันก็คือตามหลังรถปูยางมะตอยครับ รถปูยางออกก็ต้องเห็นคันนี้แหละครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ยืนคู่กันกับสิบตัน ที่เป็นรถบดเหมือนกันเนาะ
ครับอันนี้จะเป็นรถบด แล้วเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่นี้ด้านหลัง ก็ยังมีน้องเล็กขนาดสามตัน จะพาไปดูน้องเล็กหน่อยครับขนาดสามตัน
น้องเล็ก อันนี้ก็น้องเล็กนะเนี่ย อันเนี้ยเป็นรถเอ่อรถขุดไซส์เล็ก
ตัวนี้ก็จะเป็น มีสองรุ่นนะครับ มีแอร์กับไม่มีแอร์ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้า ไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ก็ใช้รุ่นนี้ แต่ว่าขนาดสามตันเหมือนกัน ตัวนี้
ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ อี สามห้า ยู นะคะ
ครับ ราคาก็จะถูกมาหน่อยเนาะไม่มีแอร์ แต่ส่วนใหญ่คนขับก็จะชอบนะครับ มีแอร์เนี่ย ขับสบายเย็น
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นสินค้ารุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ทำงานได้หลากหลาย ตามหมู่บ้านพื้นที่แคบ ตัวนี้ก็ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ สามารถ กระดกหัวเก๋งได้ เหมือนรถสิบล้อเลย
อืม อืม โอเค วันนี้เราพามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะแวะเข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถาม นี่เพื่อนัดเข้ามาชม บรรยากาศที่สาขาเราเนาะ โทรหาพี่เบียร์ได้ไหมคะ
พอได้ครับผม ก็โทรหาผมก็ถ้ามองหา ผมก็ต้องใช้หวี ถ้ามองหาเครื่องจักรดีๆ ก็ต้องเรียกใช้ผมนะครับ Panumas นะครับ
นั่นแน่ <laughs>
ศูนย์เก้าสามสามเก้าหกสองเก้าหกห้าครับ
ค่ะ สาขาโคราชยินดีต้อนรับนะคะ